สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Deck เนาะซึ่งวันนี้คลิปนี้พี่หมอตั้งใจทำเรื่องของการงานบ้างนะคะ เราไม่ได้ทำการงานมานานมากแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า หัวข้อวันนี้นะข้องเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสงานใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงคนที่จะเข้ามาเล่นนะคะ เป็นคนที่กำลังมองหางานใหม่ ก็ได้ไม่ได้ตกงานแต่ว่าอยากเปลี่ยนงานกำลังมองหางานใหม่ก็เล่นคลิปนี้ได้นะคะ หรือใครที่กำลังว่างงานกำลังตกงานนะอยู่ในช่วงกำลังมองหางานก็เล่นคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูว่าในช่วงระยะเวลาสัก 1 เดือนแล้วกันเนาะ1เดือนนี้เนี่ยหรืออาจจะเหลื่อมล้ำได้นะคะ เพิ่มไปอีกสักเดือนนึงเป็น 1-2 เดือนนะ พวกคุณเนี่ย ทุกคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของโอกาสการได้งานใหม่ๆนะอย่างที่บอกไปแล้วว่าใครเล่นได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันบางทีอาจจะหมายถึงโปรเจกต์ใหม่ได้ด้วยนะ ดูก่อนว่าในหน้าไพ่เนี่ยเขาได้ให้คำทำนายประมาณไหนมาบ้างนะคะ อาจจะหมายรวมถึงคนที่กำลังลุ้นโปรเจกต์งานใหม่ๆอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะเอาเป็นว่าโอกาสใหม่และงานใหม่ละกันนะคะ ใครที่พร้อมแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ pickadeck ของพี่หมอตรงนี้ก็มีไพ่วางรอไว้แล้ว3สำรับนะคะ1 2 และ3ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเลือกไพ่ก็สามารถกดหยุดคลิปแล้วก็ทำสมาธิเลือกสำรับไพ่ที่ชอบก่อนได้ ถ้าเลือกได้แล้วเหมือนเดิมเลย สามารถกด time stamp ที่พี่หมอทำไว้ให้เนี่ยไปฟังคำทำนายได้เลยนะคะ ก็ใครไม่กดหยุดคลิปก็พี่หมอจะให้เวลา คนละ10วินาทีเหมือนเดิมเลยนะคะ ในการทำสมาธิแล้วก็เลือกไพ่สำรับที่ทุกคนถูกใจ เลือกได้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราไปฟังคำทำนายโดยการกด time stamp ได้เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วจับเวลา10วินาที แล้วเราไปเลือกไพ่กันค่ะ โอเค น่าจะทุกคนเลือกได้แล้วเนาะ ก็เราขยับสำรับที่ 3 และ 2 ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็มา เปิดสำรับแรกก่อนเนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่1นะคะ เรามาดูกันว่าในช่วงระยะเวลา 1-2 เดือนแล้วกันเนาะ ต่อจากนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้งานใหม่นะหรือเปล่า จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการงาน แล้วก็จะมีโอกาสในการได้งานใหม่หรือเปล่าแล้วกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วพี่หมอเป็นตัวแทนคนที่เลือกไพ่สำรับที่1เปิดคำทำนายให้กับทุกคนนะคะ Tower มาใบแรกเลยเนาะ โอ้โห สำรับที่หนึ่งเนี่ยไม่มี อะไรที่จะให้พี่หมอพูดว่าไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะพูดง่ายๆเลยก็คือคนที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ในระยะเวลา 1-3 เดือนนี้เนี่ยคุณจะได้งานใหม่เข้ามาในช่วงนี้นะคะแล้วก็ energy ที่พี่หมอเห็นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิ่งออกจากงานด้วยเพิ่งออกเลยหรือว่า อยู่ในช่วงที่เพิ่งจะว่างงานเลยแต่ว่าไม่ได้อยากจะว่างงานเนาะก็กำลังมองหา งานใหม่อยู่นะคะบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีความคิดอยากเปลี่ยนงานแล้วก็รู้สึกว่าเราลองยื่นเรซูเม่ไปก่อนนู่นนี่นั่นอะไรใดๆนะคะแต่ว่า ถ้ายังไม่ได้งานเนี่ยเราจะไม่ออกจากงานนะอันนี้คือความคิดก่อนหน้านี้ของคุณเนาะแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะหลายๆคนเนี่ย คิดไว้แต่ทำไม่ได้ก็คือไม่รอแล้วไม่อยากอยู่แล้วอะไรใดๆนะคะอาจจะเพิ่งออกจากงานมากระทันหันเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ในช่วงที่เราต้องรีบในการที่จะมองหางานใหม่จะบอกว่ามันจะได้เข้ามาเร็วกว่าที่คุณคิดสิ่งที่พี่หมอเห็นนะหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ของการได้งานใหม่แบบกระทันหันด้วยนะคะอย่างที่พูดไปแล้วว่ามันมี energy ของคนที่ อยากเปลี่ยนงานอยู่สูงมากก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพยายามมองหางานใหม่ เขาเรียกว่าอะไรโอกาสใหม่ๆความก้าวหน้าใหม่ๆอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ อยู่ๆเนี่ยมันก็พุ่งเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วสำหรับพี่หมอแล้วเนี่ยไพ่ Tower ที่ขึ้นมาใบแรกตรงนี้เนี่ย แทบจะไม่ได้ให้ความรู้สึกอะไรที่มันแบบ แย่เท่าไหร่แต่มันก็มีนะแต่เดี๋ยวพี่หมอค่อยพูด part นั้นนะคะ สิ่งที่สัมผัสจากเขาได้ก่อนเลยก็คือความแบบการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันอะไรตามความหมายของเขาเลยแต่ว่าประเด็นของสำรับเนี้ย10ใบเนี้ยเขาให้ไปในทิศทางที่ดีมากกว่านั่นเองนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานที่คุณเล็งไว้สนใจชอบด้วยนะมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะทีนี้ก็ต้องพูดว่า ใน part ไม่ดีของ Tower ที่ขึ้นอยู่ก็ตรงตัวเลยค่ะบางคนเนี่ยอาจจะถูก เขาเรียกว่าอะไรตกงานแบบกระทันหันแล้วกันเนาะพี่หมอจะไม่พูดว่าโดนไล่ออกหรืออะไรอย่างนี้นะมันแล้วแต่เลยบางคนก็อาจจะเป็น part นั้นเขาให้เราออกหรือบางทีเนี่ยเราเนี่ยก็อยากออกเองแบบกระทันหันนะคะ part เนี้ยก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันถ้าใครที่ตอนนี้กำลังฟังอยู่เนี่ยอยู่ในช่วงที่ ยังไม่ได้ตกงานอ่ะมันมีเกณฑ์นี้สูงแต่มันไม่ใช่เพราะว่า เราเนี่ย ตอนแรกบอกว่ามันมีได้ทั้งเขาให้เราออกแล้วเราออกเองเนาะแต่พอมองดีๆอ่ะพี่หมอกลับรู้สึกว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะออกเองสูงมากกว่านะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอโอกาสใหม่และงานใหม่มันเข้ามาเร็วเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้คนที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งเนี่ยออกจากงานเก่าแบบกระทันหันนั่นเองนะคะเพื่อที่จะไปรับ งานใหม่ง่ายๆแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นใครที่ตกงานใครที่กำลังตกงานนะ ไม่ว่าจะเพิ่งตกหรือตกมานานแล้วก็ตามนะคะในระยะ 1-2 เดือนนี้คุณเตรียมตัวเริ่มงานใหม่ได้เลยแล้วก็มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะบอกเลยว่า งานใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันค่อนข้างจะส่งเสริมแล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยเกิดความก้าวหน้าในอาชีพการงานนั้นๆได้ค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่บ้างเนาะที่พี่หมอเห็นเนี่ยก็คือมันอาจจะเริ่มจาก step แบบ เขาเรียกว่าเหมือนมันต้องเข้าไปแบบขั้นบันได ค่อยๆก้าวไปนะถ้าคุณคาดหวังว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในจุดสูงสุดของสถานที่นั้นเลย ไพ่ตรงนี้มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะแต่ว่า ในสิ่งที่คุณได้รับมาตอนแรกจากสถานที่ใหม่เนี่ยหรือโอกาสใหม่เนี่ยหรืองานใหม่นี้ก็ตามนะมันเป็นขั้นแรกของคำว่าประสบความสำเร็จหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ชื่อเสียงจากสิ่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปวอรี่ว่าเราอาจจะไม่ได้ในตำแหน่งหรือว่าในอะไรที่มันแบบคาดหวังเท่าไหร่นะแต่จำไว้แค่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาหาเราในช่วง 1-2 เดือนนี้เนี่ยมันล้วนเป็นโอกาสที่สร้าง ความมั่นคงในชีวิตให้คุณได้สร้างความสำเร็จในชีวิตให้คุณได้สร้างความก้าวหน้าในชีวิตให้คุณได้นะคะพี่หมอขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกไพ่สำรับที่1นะมีเปอร์เซ็นต์แทบจะ เกือบร้อยแหละไม่อยากจะให้อะไรแบบ 100% นะคะไม่เพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรเต็มร้อยแต่ว่าให้เอาไว้ 70 80 90% เลยทีเดียวสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่1นะคะตกงานอยู่ใดๆเนี่ยใจชื้นได้แล้วนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ว่าบางคนเนาะเราก็ต้องอ่านแบบให้ปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะคะบางคนตกงานอยู่แต่แบบเอ้าพอไพ่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้งานก็ไม่เอาละไม่หาและไม่ยื่นและแปลว่าอาจจะที่เดิมบางทีมันก็เหมือนไปลดโอกาสตัวเองอะพี่หมอมองว่าคุณยื่นไปเถอะคุณอยากจะยื่นอีกกี่ที่เนี่ยยื่นไปเถอะถ้ายังไม่ได้เนี่ยยังไงมันมาแน่นอนในระยะเวลา 1-2 เดือนนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่สำรับที่2กันบ้างนะคะ พี่หมอเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกสำรับที่1นะจริงๆค่อนข้างดีเลยค่ะไม่ต้องกังวลอะไรมากเลยเหลือแค่ว่าคุณเนี่ยต้องแอคทีฟตัวเองด้วยเท่านั้นเองนะ เอาล่ะทีนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่2นะคะหัวข้อ โอกาสได้งานใหม่ในช่วงนี้พี่หมอขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกไพ่สำรับที่2นะคะเรามาดูกันว่า energy ของไพ่สำรับที่2เนี่ยเขาให้มาประมาณไหนนะ เด็กไม้ 9เหรียญ 5ถ้วย The Sun โอ้ Empress 7เหรียญ 3ดาบ 2เหรียญ Devil และ The Star คนที่เลือกไพ่สำอุ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ไพ่หลุดมือคนที่เลือกไพ่สำรับที่2มาแน่นอนเหมือนกันค่ะบอกเลย จริงๆคนที่เลือกไพ่สำรับที่2เนี่ยณตอนที่เข้ามาเล่นเนี่ยพี่หมอมองว่าก็มีหลายๆสถานที่เขาคอนแทคมาติดต่อมาหรือว่าเรียกเราไปสัมภาษณ์แล้วด้วยนะที่พี่หมอเห็นเนี่ยแล้วก็ เขาค่อนข้าง หลายๆคนเนี่ยเรียกไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้แล้วด้วย อยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็หลายคนนะคะว่าเราจะเอาที่เนี่ยดีไหมอะไรใดๆนะขึ้นสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่สำรับที่2เรียกได้ว่าโอกาสมันอยู่ในมือแล้วแหละแต่อยู่ที่คุณ ทำไมถึงอยู่ที่เราเพราะสิ่งที่พี่หมอเห็นก็คือคนที่เลือกไพ่สำรับที่2เนี่ย คุณจริงๆมันไม่ได้มีไพ่ที่พูดถึงการเลือกเยอะอะไรขนาดนั้นเลยนะแต่ว่าพลังงานของเขาเนี่ยกลับทำให้พี่หมอรู้สึกว่าคนที่เลือกสำรับเนี้ยอยู่ในช่วงที่คุณกำลังพิจารณาเลือกอยู่เหมือนเรามีโอกาสเลือกอะค่ะเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เราไหนๆเราก็จะเปลี่ยนงานแล้วเนาะไหนๆเราก็จะเริ่มงานใหม่อะไรใดๆแล้วเนาะ เราอยากจะเอาสิ่งที่เราแบบ ชอบที่สุดโอเคที่สุดอ่ะบางคนก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณเลือก เพราะอะไรอ่ะหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะโจทย์ในใจอะค่ะเรามีอะไรในใจบางคนก็เป็นเงินเดือนอ่ะบางคนก็เป็นตำแหน่งบางคนก็เป็นสถานบางคนเขาไม่ได้คาดหวังเงินเดือนตำแหน่งแต่เขาคาดหวังแค่ว่าได้ทำงานใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนไม่คาดหวังอะไรเลยขอแค่ได้ทำงานที่ชอบเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ point ที่คุณจะเลือกเนาะ จะบอกแค่ว่า สิ่งที่มันจะได้เริ่มหรือมันจะไม่ได้เริ่มใน 1-2 เดือนนี้นะคะพี่หมอทิ้งช่วงไว้ 1-2 เดือน ที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะ สำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่2เนี่ยมันเป็นเพราะคุณกำลังเลือกหรือว่าพิจารณาอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คุณก็จะรอดูค่ะจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมีโอกาสเข้ามาหาเราเยอะมากๆแต่ว่าคนที่เลือกสำรับเนี้ยเลือก ขอดูก่อนโอกาสนี้มาแล้วชอบแล้วโอเคแล้วแต่ขอดูก่อนอยากจะ make sure ว่าเราจะไม่พลาดโอกาสที่ดีกว่านี้จริงๆใช่ไหม ทีนี้มันก็มีข้อเสียอยู่นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าคนที่เลือกสำหรับนี้ เลือกเยอะเลือกนานดีกว่าไม่เลือกเยอะเลือกนานคิดนานนิดนึงนะอยากจะรอดูให้ชัวร์มันก็มีข้อเสียว่าความลังเลใจเนี่ยอาจจะทำให้จริงๆแล้วเรารอโอกาสถูกไหมเรารอสิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมคะแต่สิ่งที่ไพ่เห็นเนี่ยเขามองว่าพฤติกรรมเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย พลาดโอกาสดีๆไป เพราะความที่แบบเราแบบเลือกไม่ได้สักทีนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะอย่าไป ตั้งเงื่อนไขอะไรให้ตัวเองมาก นะ เอาสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยแหละค่ะใน 1-2 เดือนนี้พี่หมอมองว่ามันมาแน่ๆแล้วแหละแต่อยู่ที่เราเนี่ยแหละ จะรับมันไหมหรือว่าเราจะโอเคกับมันไหม แล้วก็มันจะมีอีกแบบนึงนะความที่มันเป็นไพ่แบบรวมนะคะพี่หมอก็จะอ่านทุกอย่างที่พี่หมอเห็นนะอีกแบบนึงเนี่ย ตัวเราเนี่ยอยากได้แล้วอย่างที่บอกว่ามีบริษัทเรียกสัมภาษณ์ใดๆนะคะหลายคนอยู่ในช่วงของการกำลังรอคำตอบ กำลังรอคำตอบนะเดี๋ยวมันจะมีเคสที่ เขาอาจจะดีลกลับมาว่าขอปรับตรงนั้นนิดนึงได้ไหมตรงนี้นิดนึงได้ไหมข้อตกลงต่างๆที่เราคุยกันในวันที่สัมภาษณ์ไปใดๆเนี่ย มันจะมีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกนะคะ ซึ่ง บอกเลยว่าถ้าเป็นเคสนี้เนี่ย คนที่เลือกสำรับที่2คุณก็อาจจะรู้สึก fail fail นิดนึงเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ตามเงื่อนไขที่เราคาดหวังเท่าไหร่ แต่พี่หมอการันตีว่าเงื่อนไขที่จะถูกเสนอมาใหม่เนี่ย มันก็โอเคเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกใจเราแบบ 100% ยกตัวอย่าง คุณอาจจะยื่นข้อเสนอไปว่าเราต้องการเงินเดือนฐานเงินเดือนของเราเนี่ย เราขอ 50,000 แต่ทางเขาเนี่ยชอบเรามากอะไรใด ๆ ไม่ติดอะไรเลยค่ะ แต่เขาก็แอบติดเงินเดือนนิดนึงเนาะเขาก็เลยยื่นกลับมาว่าในระยะเวลา 1-2 เดือนแรกถือซะว่าเป็นช่วงทดลองงาน เราขอให้คุณอยู่ก่อนที่ 40,000 ได้ไหม คนที่เลือกสำรับที่ 2 ก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรอก เพราะว่าเราเรียกไป 50,000 จะทดลองไม่ทดลองเราไม่รู้ เราก็มีความ proud ในตัวเองแหละ ว่าเราต้องผ่าน ต่อให้เขาเรียกเราไปทดลองเราก็จะผ่านเนาะ แต่ว่าเงินเดือนนี่สิมันเป็นปัญหามากๆเลย เพราะว่าเราตั้งเอาไว้ที่ 50,000 ทำไมมาให้เราแค่ 40,000 พี่หมอจะบอกว่ารับไปเถอะค่ะ เพราะท้ายสุดเดี๋ยวมันจะมีการปรับเปลี่ยนอีกทีนึงในอนาคตอยู่ดีนะ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะวัดกับเราก่อนเหมือนกันนะ ที่พี่หมอเห็นเนี่ย ก็ ลองดูแล้วกันว่าเราจะรับข้อเสนอหรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยได้ไหม แต่พี่หมอคิดว่ามันดีลกันได้อยู่นะคะ ก็อย่างที่พูดไปแล้วแหละ คนที่เลือกสำรับที่ 2 โอกาสมีแน่ ได้มาแน่ๆ แต่เราจะเริ่มไหม เราจะรับไหม เราจะโอเคกับมันไหม เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คนที่เลือกไพ่สำรับที่2เนี่ย พี่หมอชอบอยู่อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่มันกำลังจะเข้ามาหาคุณ หมายถึงงานใหม่ ใดๆเนี่ยค่ะ มันมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คอย support ถ้าคุณเข้าไปเนี่ยมองว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกอุปถัมภ์ได้นะ ลองดูซิว่าเราเสียอย่างหนึ่งที่เราไม่โอเคจากสิ่งที่เราเรียกร้องไป แต่เราได้อีกอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆ perfect กับอนาคตคุณมากๆ มีส่วนช่วยกับความก้าวหน้าของคุณมากๆมาเนี่ย มันคุ้มค่าไหม แล้วก็งานเนี้ยค่อนข้างที่จะสามารถสร้าง เหมือนแบบเหมือนเบียบ <laughs> พี่หมอก็เสียงเพี้ยนซะงั้นเนาะเหมือนแบบว่ามันกลายเป็นพอร์ตให้กับเราได้ค่อนข้างดีอะค่ะ เหมือนมันเป็นโปรไฟล์ที่ค่อนข้างดีให้กับเราได้ในอนาคตนะ ได้ทำงานที่เนี่ยแล้วเหมือนแบบโอ้โหแบบ คุณเจ๋งเลยอะ ใครคุณไปสมัครงานที่ไหนในอนาคตเขาจะแบบพิจารณาจากพอร์ตอันนี้ของคุณนะคะ ก็ลองดูซิว่าเราโอเคไหมนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แสดงความยินดีด้วย โอเคเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่2นะคะ เรามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่สำรับที่3กันดีกว่าเนาะ เอาล่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับที่ 3 นะคะ หัวข้อที่เราจะเล่นกันวันนี้ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือโอกาสได้งานใหม่ในช่วงนี้ เดี๋ยวพี่หมอขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะคะ เปิดไพ่ดูซิว่า จะมีโอกาสได้งานใหม่เข้ามาในช่วงนี้ไหมเป็นงานลักษณะประมาณแบบไหน หรือเขาเห็นอะไรก็ให้ไพ่เขาเล่าให้คนที่เลือกสำรับที่ 3 ฟังนะคะ สี่ดาบ สามเหรียญ The Fool โห Energy คนว่างงานขึ้นแบบชัดมากๆ ห้าเหรียญ Judgment หกดาบ Emperor Justice สามดาบ และ Temperance อ๋อ คนที่เลือกไพ่สำรับที่ 3 ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ขึ้น Energy ชัดเลยว่าคนที่เลือกสำรับเนี้ยส่วนใหญ่นะ ใช้คำว่าส่วนใหญ่ เพราะว่าเราฟังกันหลายคนนะคะ คนที่เลือกไพ่สำรับนี้ส่วนใหญ่ตกงานอยู่แน่นอนนะ ส่วนใหญ่นะ แบบอารมณ์ว่างงาน ไม่มีงานทำ ตกงานมองหางานอยู่ หลายคนวิ่งไปสัมมาหลายที่มากๆแล้ว แบบมีแต่คนให้คำตอบมาว่ารอก่อนนะคะ เดี๋ยวให้คำตอบกลับไปนะคะ เดี๋ยวตอบกลับไป เดี๋ยวติดต่อกลับไปใดๆนะ หลายคนอยู่ใน energy นี้อยู่นะคะ พี่หมอมองว่าในระยะเวลา 1-2 เดือนนี้เดี๋ยวคุณได้รับโอกาสแน่นอน แล้วก็มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นโอกาสเดิมด้วยนะ บางคนเนี่ยไปสัมมาแล้ว รอเขาเรียก แล้วก็แอบปล่อยไปแล้ว เหมือนกับว่า ไม่ติดต่อเขากลับไปอ่ะ เขาอาจจะเรียกกลับมาแล้วด้วยซ้ำไปนะว่าแบบพร้อมเริ่มงานไหม แบบติดต่อเรากลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราแอบเงียบก็มีนะ หลายคนมี energy นี้นะ เพราะว่า คุณรู้สึกว่างานที่เขาเรียกคุณหรือว่าคุณได้โอกาสมาในช่วงนี้อ่ะ มันไม่ค่อยถูกใจ มันยังไม่ถูกใจเรา มันยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากจะแบบ ลองให้โอกาสตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ มันจะมี ที่ดีกว่านี้ไหม มีบริษัทดีกว่านี้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งท้ายสุดอ่ะ มันเหมือนกับคุณก็จะเริ่มรู้แล้วแหละว่า เอ้ย แต่ว่ามันนานแล้วนะ กับการที่เราว่างงานอยู่ใดๆนะคะ เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราควรคว้าโอกาสที่มันเข้ามาแล้วนี่ดีนะ เพราะฉะนั้นพี่หมอขอแนะนำว่าถ้าอยู่ในเคสกรณีแบบนี้ เป็นแบบนี้จริงๆ แนะนำให้ รับงานนี้เอาไว้ก่อน งานที่เขา เขา contact เรามาแล้วหรือว่าเขารับเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งลังเลว่ามันจะมีอันใหม่นะไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีหรอกแต่พี่หมอรู้สึกว่าถ้าในระยะ 1-2 เดือนนี้สิ่งที่คุณกำลังจะทิ้งมันน่ะจะไม่เอาอ่ะมันดีนะ คว้าไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอนาคตคนที่เลือกไพ่สำรับที่3เนี่ยนอกจากจะมีเกณฑ์นี้แล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมันยังมี energy ที่ว่ารับงานใหม่หรือว่าได้งานใหม่เข้ามาในช่วง 1-2 เดือนนี้แล้วเนี่ยในอนาคตหลังจากเนี้ยหลังจาก 1-2 เดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงได้อีกนะคะอาจจะหมายถึงมีงานใหม่ที่ดีกว่านี้รออยู่ การที่พี่หมอทายแบบนี้หมายความว่าขึ้นอยู่กับคุณอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีหลายคนนะที่มีความรู้สึกว่าจะยังไม่รับยังไม่อยากรับ เพื่อที่จะรอดูโอกาสที่ดีกว่า ก็ลองถามตัวเองว่าเราไหวไหมเราไหวกับการที่ รออีก2เดือนไหม เอาง่ายๆเลยถ้าในช่วง 1-2 เดือนนี้เข้ามาแล้วเรายังไม่โอเคกับมันคุณไหวไหมล่ะ หลัง2เดือนนี้ถึงจะมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าไหวก็อาจจะรอได้นะคะเพราะก็ขึ้นมาแล้วนะว่า หลายคนมีเกณฑ์นั้นแบบเข้าไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทีนี้ถ้าไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนงานใหม่จะบอกว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงหลัง2เดือนนี้บางคนอาจหมายถึงว่าสิ่งที่เรารับมาในเดือนนี้นะคะในช่วง 1-2 เดือนนี้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งสถานที่ทำงาน บางทีเขาให้เราทำสาขานี้ก่อนใน 1-2 เดือนนี้ยื่นข้อเสนอแบบนี้มาแต่พอหลังจาก 1-2 เดือนนี้เนี่ยเขาอาจจะปรับให้คุณไปลองทำอันใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะไปทำสาขาใหม่ไปทำตำแหน่งใหม่ที่อาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกรับโอกาสในช่วง 1-2 เดือนนี้ไหมจริงๆทั้ง3สำรับสปอยนิดนึงว่าได้หมด แล้วก็มี energy คล้ายๆกันหมดแต่ว่า สถานการณ์ไม่เหมือนกัน 100% เลยนะแตกต่างกันแทบจะทั้ง3สำรับเลยด้วยซ้ำไปนะคะสำรับเนี้ยค่อนข้างชัดเจนในตัวเองว่าเลือกจะดูจะเลือกเอาที่เราชอบที่สุดแต่ทีนี้ถ้าให้พูดกันในเรื่องของจังหวะ timing มันอาจจะไม่เหมาะกับการรอถ้าบางคนตกงานแล้วต้องการใช้เงินพี่หมอแนะนำว่าคว้าโอกาสในช่วง 1-2 เดือนที่กำลังจะมานี้ก่อนดีกว่าดีกว่ามากเลยแล้วก็สิ่งที่พี่หมอเห็นเนี่ย ถ้าบางคนอาจจะยังแบบเริ่มจากศูนย์เนาะหรือว่าแบบยังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะงานใหม่เราจะมันจะลักษณะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่พี่หมอเห็นอยู่ตรงหน้านะก็จะค่อนข้างโดดเด่นที่เกี่ยวข้องกับ งานต่างประเทศงาน อาจจะไม่ขึ้นงานออนไลน์แบบชัดเจนแต่พี่หมอมองว่าทำได้นะคะงานที่ค่อนข้างข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติงานต่างประเทศงานออนไลน์นะคะ งานที่ใช้ภาษาจะโดดเด่น แต่เป็นงานอย่างอื่นก็ได้นะ อันนี้จับจุดให้นิดนึงนะเผื่อใครแบบเข้าข่ายก็ไปยื่นไปสมัครอะไรทำนองนั้น หรือว่าเราไปลองสมัครบริษัทที่เขาเป็นชาวเจ้าของเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย องค์กรที่ใหญ่ ๆ เป็นชาวต่างชาติควบคุมถือไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ประกอบการตัดสินใจในช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนนะ ที่กำลังมองหางานใหม่ โอกาสงานใหม่ในช่วงระยะเวลา 1-2 เดือน บางคนฟังแล้วก็โอ้โหใจชื้นเลยตกงานนานแล้วนะ รู้สึกว่าแฮปปี้ละ สบายใจละ มีงานละก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่เราหลายสำรับเหมือนกันนะ มีสำรับที่ให้ energy ว่า เราเลือกอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราก้าวด้วยนะถ้าเราค้างอยู่กับที่นานๆเนี่ยมันก็ไม่ไปไหนนะ เพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงแล้วก็พิจารณาเอานะคะ ว่าเราจะคว้ามันไว้ไหมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ ที่จะอัดคลิปการงานเนี่ยก็คือการงานรัวๆเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ทำการงานมาช่วงหนึ่งแล้ว แต่พี่หมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาลงเนี่ยมันจะลงติดๆกันไหมนะคะ หรือว่าจะมีคลิปในเรื่องอื่นมาแทรกบ้าง ก็รอลุ้นกัน แต่ถ้าใครกำลังเครียดเรื่องการงานก็ฝากให้ติดตามว่าเดี๋ยวมันจะมีคลิปการงานออกมาให้เล่นกันประมาณนึงเลยนะคะ ให้หายคิดถึงเรื่องการงานกันไปเลยเนาะ อ่ะก็โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบหรือว่าใครมีอะไรอยากแนะนำอยากคอมเมนต์อยากตินะให้เอาไปปรับปรุงตรงไหน พี่หมอยินดีฟังหมดเลยนะคะ ถ้าเห็นพี่หมอไปกดหัวใจนั่นคือรับรู้แล้ว แล้วก็อาจจะเอากลับมาพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆในช่องพี่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ